สวัสดีครับพี่ควอนตัมนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนการวาดภาพช่วยนะครับ จากจากวิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้วาดภาพช่วยบริเวณที่เป็นเป็น ระนาบเทเอียงตรงนี้นะครับ หรือว่า oblique surface ไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ สาม ตรงนี้นะครับ แต่ว่าพร้อมทั้งหาพื้นที่ด้วยนะครับใครยังไม่ได้ในส่วนนี้เดี๋ยว <coughs> พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ มาคลิกเข้าไปดูบริเวณที่เป็นเครื่องหมายตัว ตัว i นะครับบริเวณมุมจอตรงนี้ เดี๋ยวนี้นะครับพี่จะวาดต่อนะครับจากรูปที่แล้วก็คือพี่จะต้องการวาดให้เต็มรูปเลยนะครับอันดับแรกพี่ตั้งชื่อเพิ่มนะครับ ตั้งชื่อตอนแรกพี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ชื่อมันเป็นห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้าบริเวณมุมข้างในสุดนะครับ ดังนั้นพี่ก็จะมาตั้งชื่อแต่ละวิว ถ้ามอง top view ไปก็จะเห็นสองจุดที่มาตรงกันก็คือแปดกับเก้าตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อกันก่อนนะครับ อ่าถ้าตรงนี้ก็เป็นเจ็ดกับหก อ่าพี่เอาตัวเลขที่พี่เห็นก่อน ขึ้นต้นนะ หนึ่งเห็นอันเดียวสามเห็นอันเดียวสี่สองก็มีห้าเพิ่มมา อ่าจากนั้นพี่ก็มาตั้งต่อตรงนี้ก็คือเจ็ดกับแปด ไปนะครับ หนึ่งเห็นอันเดียวสองเห็นอันเดียวก็จะมีหกกับ เก้าอยู่ตรงนี้นะครับ นะถ้ามองจากด้านฟอนต์เข้าไปหกกับเก้ามันตก สามอันเดียวสี่กับห้านะครับอันนี้เพิ่มห้าไป โอเคนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับไปนะครับตั้งชื่อเรียบร้อยก็จะ ขีดเส้นหากันนะครับ อันนี้น่าจะตรงกันอยู่ละสามารถใช้ไม้บรรทัดในนี้ได้เลย ก็คือขีดแต่ละจุดไปหากันเห็นไหมเจ็ดไปหาเจ็ดแปดไปหาแปดเก้าไปหาเก้าหกเก้าหก โอเค ที่เหลือเรียบร้อยละ เดี๋ยวพี่ต้องต่อเส้นถ่ายขนาดตรงนี้ ต่อไปนะครับข้างล่าง ตัวนี้นะครับพี่ต้อง จุดเริ่มต้นพี่คือเส้นหนึ่งสามใช่ไหมอ่าใครยังไม่เข้าใจว่าหนึ่งสามย้อนกลับไปดูวิดีโอ ที่ก่อนหน้านี้นะครับที่วาดภาพช่วย อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแต่ละทุกจุดเลย ต้องขีดเส้นให้ขนานกับเส้นนี้ พี่บอกวิธีไปแล้วก็คือใช้ บรรทัดนี้นะครับ โดย เอาด้านหนึ่งมาทาบกับเส้นนี้ก่อน โอเค อ่าถ้ามั่นใจก็ เอาไม้บรรทัดธรรมดามาลองไว้ชิดเลยนะครับติดกับไม้บรรทัดฝั่งนี้ ดังนั้นกดไว้แน่นงั้นเราก็สไลด์ไปบนมันเห็นว่าทุกเส้นมันจะขนานกันหมดเลย นี่พี่ก็ไป เริ่มที่จุดแปดเก้าเจ็ดแปดโทษที โปรเจกต์มานะครับ หกเก้า โอเค ต่อไปก็ไปถ่ายขนาด เรามีหนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว ก็มาถ่ายขนาดส่วนที่เหลือนะครับ จุดไหนที่มันระยะเท่ากันเราพยายามถ่ายครั้งเดียวให้มันได้สองระยะเลยนะ ก็อย่างเช่นเจ็ดหก มือพี่ต้องต่อเส้นก่อน อ่าเป็นเส้นถ่ายขนาด โอ้เมื่อกี้พี่ลืมต่อเส้นตรงนี้เนาะ โอเค เจ็ดหกอ่าเราต้องมาวัดไว้บนเส้นนี้นะเว้นที่เส้นที่เราเอาไว้ถ่ายขนาดนะครับ โอเคจะเห็นว่าเจ็ดกับหกระยะเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะวัดสองเส้น ย้ายนะครับเจ็ดคือต้องหงายนี่ดูดีๆเจ็ดคือเส้นนี้นะครับเส้นนี้ เราก็ย้ายมาเจ็ดตรงนี้นี่เจ็ด โอเคเราก็ถ่ายขนาด อันนี้พี่จำไว้ก่อนว่าเป็นเจ็ด ต่อไปหกอ่าหกก็คือตรงนี้นะเลขที่พี่ตั้งชื่อประมาณต้องขีดบนเส้นของหก โอเคขีดแล้วตั้งชื่อเลยนะครับเพราะว่าจุดเราเริ่มเยอะแล้ว อันนี้หกอย่าหลงนะขีดให้ตรง นี่เจ็ด โอเคต่อนะครับ อ่าตรงไหนอีก หนึ่งสองสามสี่ได้แล้วเหลือแปดเก้ากับห้าซึ่งระยะเดียวกันวัดตรงไหนก็ได้ฮะ เดี๋ยวพี่วัดจากห้าแล้วกัน ห้าดูนะครับว่าอยู่เส้นอยู่ไหน ก็ตามชื่อที่เราตั้งก็ได้เนี่ยห้าก็อยู่ตรงนี้ ก็มาปักไว้ตรงนี้ พี่เสี่ยวมันเลยจังเลยไม่เลยนะ โอเคตรงนี้ อันนี้คือห้านะจำไว้เดี๋ยวพี่ ต่อไปอะไรนะ แปดเก้านะ ถูกไหมอ่ะพี่ขอขอย้อนกลับไปดูโอเคแปดเก้า ระยะเท่ากัน แปดตรงไหนแปดคือเส้นนี้โอเค เก้าเส้นไหนเก้าคือเส้นนี้ ใครกลัวหลงขีด เขียนชื่อเลยนะ ให้พี่พอจำได้ อันนี้เก้าจุดเก้า อันนี้แปด อันนี้ห้า นะครับโอเค ต่อไปนะครับ วิดีโอก่อนหน้านี้เราได้สร้างเส้นตั้งฉากตรงนี้ขึ้นไปแล้ว เส้นนี้ครับจาก เอท view อ๋อพี่ลืม จากวิดีโอแล้วพี่ลืม ขีดบอกว่าตรงนี้เป็น เอท view ไอ้เส้นเนี้ยเรียกว่า เอท view นะครับ ซึ่งเราสร้างเส้นตั้งฉากมันขึ้นไปแล้ว นะครับ แต่เฉพาะจุดที่เราวาดตรงนี้เราเหลือต้องโปรเจกต์ไปให้ให้ครบก็คือเนี่ย ห้าเจ็ดหก ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เปลี่ยนวิธีก็คือไปทาบ เออไปทาบให้สนิท แต่พยายามให้บริเวณนี้เลยจุดเก้าไปนะครับ เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ไม่เลยเวลาขีดมันก็ไม่ถึงถูกไหม ตรงพี่ไม่รู้ว่ามันพอไหมนะ ทาบกับเส้นสอง โอเคน่าจะประมาณนี้ จากนั้น ถ้าใครไม่ได้ก็กลับด้านก็คือเอาด้านนี้ไปไว้ฝั่งนี้ <coughs> แล้วก็ เอาหัวตรงนี้มาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้พลิกตายตัวอยู่แล้วนะ ไป ถ้าใครพื้นที่เหลือก็เอาไม้บรรทัดมาลองส่วนนี้นะครับแต่อย่าลืมพี่บอกว่าให้มันเลยส่วนนี้ไป มาลองแล้วกดไว้ให้แน่นนะครับจากนั้นเราก็สไลด์ไปบนไม้บรรทัดที่เรากดไว้เนี่ยยังไงมันก็ขนานกันเห็นนะเส้นนี้ขนาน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 สไลด์ไปเรื่อยๆ พี่ นี่ โอ้ยอืมครับ นะฮะ เราจะต่อเส้นไปเลยนะ อ่า มันน่าจะอยู่ประมาณนี้ ไปแปะ อันนี้น่าจะยาวไปหน่อย ปลายเจ็ด อืม ต่อไปหกนะ ยังเหลืออีกจุดหนึ่งของ พี เก้า นะพอจุดเราเริ่มเยอะเนี่ย <coughs> วิธีตั้งชื่อเนี่ย มันจะทำให้เราถูกต้องนะครับ ไม่มีมั่วแน่นอน โอเค ขีดเส้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ่ายขนาดนะครับ จากรูปนี้ไปเส้นนี้เหมือนเดิมนะครับ ใช้วงเวียนนะครับ วัดพี่เอาจากจุดนี้พอดี เวียนนี้เอาก็หกกับเก้าเลย เริ่มก่อน <coughs> ซึ่งระยะเท่ากันครับ เพราะฉะนั้นก็วัดครั้งเดียวได้สองจุด หกก็คือเส้นนี้ แล้วตามชื่อหก ก็ไปนะครับ ตามจุด โอ้ไม่ถึงอีก แต่พี่ขอต่อเส้นตรงนี้นิดนึง แม่ หกนะครับ โอเค ตั้งชื่อเลยนะครับ เพราะว่าจุดเยอะละ เดี๋ยวหลง นี่หก เราก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ ได้เอา โอ้ พี่ลืมหกกับเก้าเท่ากัน เก้าจุดไหนเดี๋ยวไปดูกัน เก้าเส้นนี้ ค่อยๆไล่สายตานะ เก้าเส้นนี้ ขนานกับเส้นนี้ โอเค อยู่ตรงนี้ เกือบ เก้านะ โอเค ต่อไปย้าย อ่า ตรงไหน ห้าก็ได้นะ เอ๊ะ โอเค ห้า ห้า เส้นไหนเนาะ อ่า เพื่อถูก ห้า โอเค เส้นนี้ ข้างสอง ห้าคือเส้นนี้ ซื้อตามชื่อ ขอโทษด้วยมันไปทับกับไอ้ right side view อ่า เดี๋ยวพี่ลบให้นะ โอเค ห้าข้างสองนะ โอเค พี่จำได้อยู่ ก็คือเส้นนี้ ตั้งชื่อเลยนะครับ กันหลง อ่ะ เราค่อยๆทำไปจนครบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าผิดขึ้นมาเนี่ย มันเสียเวลานะครับ ไป เจ็ดแปด ย้ำนะต้องปักให้ตรงเส้นมันนะ บางคนนี่ไปปักนี่ ไปวัดนี่นะครับ ผิดอีกนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เราอย่าไปเร่งนะครับ เจ็ดก็คือเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวแปดกันนะ แปดที่อยู่ตรงนี้ แปดเส้นนี้ โอเค ตั้งชื่อเลยนะครับ หลง ต่อไปเจ็ดเส้นไหนนะ เจ็ดโอเค เส้นนี้ เจ็ดเส้นนี้ ไม่ถึงอีก อ่ะกะกะก่อนต่อเส้นกัน เจ็ดนะครับ ใกล้ครบแล้วนะครับ หรือว่าครบแล้วนะ ครบแล้วนี่นะ โอเค ครบแล้วนะครับ ต่อไปขีดเส้นนะครับ ง่ายแหละ ถามว่าขีดจากไหนไปไหนนะครับ อ้างอิงจากที่เราตั้งชื่อตรงนี้นะครับ โดยอันไหนที่มันโดนบังก็จะต้องเป็นเส้น hidden line โอ้ อันนี้พี่ลืมเนาะ อันนี้ต้องเป็นเส้น hidden line นะ โอ้ โทษที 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 ทำให้เข้าใจผิดเลย อันนี้ต้องเป็น hidden line นะ เนี่ย เราไม่เห็นมันนะ โอเค หนึ่งขีดไปเจ็ด อันนี้ไม่โดนบังเลยใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ขีดเป็นเส้นจริงได้เลย หนึ่งขีดไปเจ็ด เจ็ดขีดไปแปด อันนี้ก็เป็นเส้นจริงวะ ก็เห็นชัดอยู่แล้ว แปดขีดไปสอง ฮะ บริเวณนี้ขีดเป็นเส้นจริงได้ เพราะว่าไม่โดนบังให้ เจ็ดขีดไปหกก็ เห็นเป็นเส้นจริง หกขีดไปสาม อ้างอิงตามนี้ สาม สี่ สี่ไปห้า ห้าไปสอง โอเค อ่า ไอ้พวกนี้เส้นจริงหมดเลยนะครับ โดยไอ้หกขีดไปเก้ากับ เก้าขีดไปแปด ไอ้พวกนี้โดนบังหมดเลยนะ ฉะนั้นเราต้อง อันนี้เป็นเส้น ประนะ แต่พี่ขีดเอาก่อนเดี๋ยวพี่ลบ อันนี้เส้นประ แล้วก็เส้นประ โอ้ยเละเละ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปสามมิติ รูปจริงของมันนะครับ เต็มรูปไม่ใช่รูปจริงครับ เต็มรูปนะครับ แต่ เอ่อ ระนาบเอียงนี้เป็นระนาบจริงก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ที่เต็มรูปนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิด สามมิติให้นะ นะครับก็ รูปนี้นะครับ นะจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรามองเฉพาะไอ้เพจเนี้ยตั้งฉาก นะเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้ โอเคไหม อืมไอ้มุมนี้ระนาบจริงก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นมุมตรงนั้นที่โดนบังมันก็จะเป็นเส้นปะที่เราขีดเนี่ยเห็นนะก็คือไอ้มุมนี้ ค่อยๆดูนะครับ เนี่ยเห็นนะก็คือรูปนี้แหละ นะถ้าเต็มรูปก็คือแบบนี้ นะอันนี้คือระนาบเอียง ที่เราวาดแต่ไอ้มุมตรงนี้ที่ไม่เห็นมันก็จะเป็นเส้นปะกับไอ้เส้นนี้ที่มันขีดไป นะตรงนั้นที่ มันมองไม่เห็นนะ จะเป็นเส้นปะ ให้เปิดเป็นเส้นปะให้ดูนะก็คือแบบนั้นนะครับ โอเคหวังว่าจะช่วยให้น้องเห็นภาพมากขึ้นนะครับในการภาพภาพช่วยเนาะเพื่อที่จะเห็นขนาดภาพจริงระนาบอิงของมันนะครับพื้นที่จริงของมันนะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ไว้เท่านี้นะครับช่วย กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ